ค่ะช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะใครชอบกินเฉาก๊วยบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะจากร้านไฉไลเฉาก๊วยนั่นเองอากาศร้อนๆแบบนี้นะต้องเฉาก๊วยจริงๆแล้วร้านนี้จุดเด่นของเขาบอกเลยว่าเฉาก๊วยเป็นเฉาก๊วยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเหนียวแล้วก็มีความหนึบผสมกับน้ำที่แบบว่าหวานกลมกล่อมมาแบบนี้เลยพี่ฝนไม่ชิมไม่ได้นะ
อืม โอ้ จริง อ๋อ อืม อ๋อ ต้องชิมแล้วว่า
ต้องชิมค่ะอร่อยอ่ะ
โหแล้วเฉาก๊วยเขาหนึบจริง
เป็นแบบที่บอกเลยใช่ไหม
นุ่มหนึบโอ้โห
โอ้เนี่ย
กินแล้วชื่นใจ
ซองละยี่สิบห้าบาทเองอ่ะและจะบอกว่าของเขามีหลากหลายรสให้เลือกไม่ว่าจะเป็นชาไทยแบบชาเขียวหรือจะเป็น
อืม อืม
original ก็ได
ค่ะ
้ เห็นปะอย่างชาไทยอ่ะตอนแรกมันก็จะคล้ายๆกับชาเย็น
อืม
อ่าแต่ถ้าใส่นมไปปุ๊บก็เป็นชานมเย็นน่ะเห็นปะแล้วของเขาเห็นไหมแพคเกจจิ้งการถืออะไรเนี่ยน่ารักอ่ะ
อื ม ใช่เป็นแบบวัสดุธรรมชาติ
เออและใครที่สนใจอยากจะมีรายได้เพิ่มนะอ่าวันนี้ตั้งใจฟังเลยแฟรนไชส์ของเขาเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่ต้องคิดอะไรแล้วได้เฉาก๊วยแบบนี้ไปเอาไปทำเองเปิดร้านได้เลยแก้วละยี่สิบห้า
อืม อืม
บาท
เอาไปฉีกซองใส่แก้ว
ฉีกซองปุ๊บใส่แก้วเสร็จแล้วง่ายมากง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะใครสนใจนะคะต้องรีบโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หก สอง ห้า